พี่น้อง มาอัพความ <laughs> ล่าสุดนะพี่น้องนี่คือ6 เดือนนะที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือ ระยะแห่งการทำ6 เดือนนะพี่น้อง พี่น้องจะเห็นกล้วยเนี่ยเริ่มเห็นเป็นดอกเป็นกอละเป็นกอเป็นกอละ นี่คือดงกล้วยนะ6 เดือนนะพี่น้อง จากที่ผมทำมาเนี่ยคือ6เข้าเดือนที่6แล้ว บางกอพี่น้องก็จะเห็นว่ามันเล็กอยู่อย่างเงี้ยอย่างนี้ซ่อมนะมันตายนี่มันตาย มันธรรมดานะมีตายมีเกิดมีตายอันไหนที่มันตายเราซ่อมมันนะพี่น้อง ซ่อมมัน ฝั่งนี้ก็ เป็นดงน้อยหนานะ พี่น้องก็จะเห็นว่ามันเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะพี่น้องดงน้อยหนาผมมันรูปร่างละ ดงน้อยหนา ฝั่งนี้น้อยหนาสปริงเกอร์เต็มเพราะว่ามันมีน้อยหนานะมันปลูกน้อยหนาไว้50 ต้นนะ เดินสปริงเกอร์เต็มพี่น้องก็จะเห็นว่า มันเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะนี่คือระยะเวลา6 เดือนนะพี่น้องเนี่ยที่ผมมาทำเนี่ยทั้งหมด เดือนนี้เป็นเดือนที่6เต็มเดือนละเต็มเดือน ก็ ต่อจากนี้ไปก็จะเผชิญกับ หน้าแล้งแล้วนะเข้าหน้าแล้งแล้วพ้นหนาวเข้าหน้าแล้ง ระบบน้ำถึงต้องเดิน เพราะกล้วยมันเริ่มพ้นหญ้านะพอมันพ้นหญ้าปุ๊บมันใหญ่เลยนะพี่น้องดูมันใหญ่มันใหญ่ มันใหญ่ มันใหญ่แบบ ปุ๊บเลยพี่น้องดูดิ พอมันใหญ่ได้มันใหญ่ปุ๊บเลย เนี่ยคือ6 เดือนนะ ถ้าเราไม่เริ่มเมื่อ6 เดือนที่แล้วมันจะไม่เห็นสภาพนี้นะพี่น้อง เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะทำนะทำเลยอย่าช้าอยู่ อย่าช้าอยู่ไม่งั้นมันคิดยากอ่ะ ไม่ต้องกลัวเรื่องตายไม่ตายมันตายอยู่แล้วตายไปทำปลูกใหม่ตายไปปลูกใหม่ตายไปปลูกใหม่อยู่แบบเนี้ยพี่น้องเดี๋ยวสุดท้ายอ่ะมันจะเต็มไปด้วยผลไม้เลยนะในเนี้ยมันจะเต็มไปด้วยผลไม้เลย